ยังไม่มี
ตัดเลย
ไว้ใน ไว้ในญี่ปุ่น
อ๋อจะห่อ
เอาไปก่อนห่อไหมนะเดียวเดียว
ห่อปลาตะเพียนอีกสี่ลูกยัง ห่อนู้นไปก่อนดิ
ใครคุยอะไร
ขึ้นไหม
นี่นะครับ
เสื้อสาวอวบลูกค้าวันนี้มาแคนาดาเขียวมาอีกแล้ว
อืมน่ารักดี
ล็อตใหม่มาอีกแล้ว โอ้ยล็อตปีใหม่ไม่พอขายลูกค้านี่ล็อตใหม่เข้านะ ล็อตใหม่เข้า
สีช้ำๆเลย
ฉ่ำอีกแล้วลงเมื่อกี้นี่เองลูกค้า ป้าซื้อโต๊ะมาดีไหม
โต๊ะหอ
อ่ะรวมห้าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทกับลูกรีวิวส่งฟรีมาจ้ะ เหมือนเดิมที่งานเขาเหมือนเดิมงานสวยเหมือนเดิมตัวนี้จะออกใหญ่นะคะ ชัดปะ
นี่คุณชอบดูเลย
เออลูกค้าชอบดูเสื้อสาวอวบลูกค้าส่วนใหญ่ของลูกค้าเราเป็นแม่บ้าน จ้ะ คุณนายไหมคะอันนี้ใหญ่เนาะปีกค้างคาวใหญ่เสื้อสาวอวบนะคะลูกค้า
เสื้อซาอวบ
ตกตัวประมาณสิบบาทค่ะ
ใช่คั่วต้ม
ใครรับนะแจ้งได้เลยนะเพราะว่าตัวเนี้ย เป็นแคนาดาเขียว อยากได้ป้ายไหนนะลูกค้าดูรีวิวก่อนนะ อันนี้เป็นปัก ใส่ยังไงก่อน อืม ตัวนี้จะออกแบบใหญ่นะคะลูกค้าตัวนี้จะแบบอกประมาณสี่สิบสองขึ้นไหม อ่าไซส์ไม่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 ค่อยเล็กนะคะ ไม่ใช่กลางๆนะว่าเน้นใหญ่มากหน่อย
ช่าง
อกใหญ่
เจอนี่ใช่ไหม
สะดุ้งค่ะ แต่นางสวยมาก นางคุณนายเหมือนเดิม
ช่วยแคว้นก่อนให้ตูมทำคนเดียว นี่คุณนายคุณนาย
เดี๋ยวดูงานกันว่ามันประมาณไหนลูกค้า
สวยนะ
สวยนะนี่ยินบางจ้ะ รวมผ้าเลยนะต้นทุนประมาณสิบบาทเท่านั้นผ้าใหม่กึบ
อุ้ย หอมด้วยนะ
หอมอีกแล้ว ชนะสูตรโดยโสภา
คุณจะสั่ง ได้ สวยพี่สวย
พิสูจน์กลิ่นมานี่แล้วโอ้ยนี่มีอกเท่านี้ก็มีพี่จ๋า
อืมพี่สวย ไม่แขวนนี่
นะ เดี๋ยวสิโอ้ประมาณสองร้อยตัวนะคะลูกค้ากระสอบหนึ่งสี่สิบห้ากิโลลูกรีวิวส่งสิ รวมผ้าจ้ะ อ๋อ วันนี้น้องมีเสื้อเสริมไหล่นะจะดูยากนิดนึง เสื้อน้องมันมีทำยังไงได้มั่ง ลูกค้าสวยมาก
สวยมากนะเนี่ยดู
น้องใส่เสื้อไซส์ เอ เลยนี่น้องใส่ของสาวอวบก็สวยตกตัวมาสิบบาทจ้ะ
ไม่เลยไม่เก็บ อุ้ยดูดิ ข้างเขาข้างเขา
ลูกไม้
เลนิน
อะไรอ่ะอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลนินเลนิน
เออลีนินไหมวะ
เลนินเลนินี่เนี่ยดิ
ลูกค้ดูสิอย่างนี้เรียกลินินไหมแกล้งแจ้เหรอ
คิดว่าใครถีบ
ไม่รู้เนื้อลินินไหมนะลูกค้านะดูไม่ออกเลยอะดูไม่เป็น
ปลาแกงแล้วรอบนึงอ่ะ เปียกชุ่มเลย
เอออย่างนี้เรียกลินินไหมอะ
<laughs> เจโดนปลาแกง
ไอตัวเล็กแกล้งไม่ใช่ป๋า
ไม่ วันนั้นอะปลามาตำปั๊ม <laughs> เปียกชุ่มเลย ไม่ช่วยนะพี่
สวยนะอย่างเงี้ยลูกค้าเท่าที่หนูเห็นนะกับแขนยาวหลายตัวพี่ๆอิสลามเอาจัดไปได้เลยนะ ใส่ลูกค้าผู้หญิงผู้นายก็ใส่กัน
โอ้ยเสือดาว
โอ้โหอันนี้คออะไรลูกค้าเซ็กซี่เนาะ คอโชกเหรอ นี่คอเป็นรูปหัวใจว่ะ เห็นไหมนี่เซ็กซี่ต้องโชว์ร่องอก เห็นไหม สวย อันนี้ซับนะคะ มาอีกแล้ว ซับป๊อปคอร์น
ผมเริ่มเจ็บฟัน
สวยมากลูกค้า เจ็บทำไมวะ
อืมเจ็บฟันเฉยเฉย สวยพี่สวย
วันหนึ่งเป็นทุกโลก โสภา สวยมาก ผ้าสีสดค่ะ
บอกเลย
บอกว่า
สวยกว่าของเก่าอีก
สวยกว่าล็อตเก้าอีกโสภาบอก
เออรถเก่า
การันตีโดยโสภา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ถ้าไม่เชื่อดาน้องโมได้เลย
นี่ลูกค้าทรง
<laughs> แหวนน้องโมอีกแล้ว
ไม่เชื่อไปด่าแอดมิน <laughs> ไอพาพูดนะเธอ นี่ลูกค้านี่เนื้อเหนือหน่อยนะเอ้ยลูกค้านี่วินเทจนะ
อืมสวย สวยนะ
เออตัวนี้ขายได้แพงนะใส่แล้วคุณนายขั้นสุดเลยอย่างเงี้ย นี่สิบบาท
แขวน ไม่แขวนนะพี่สวยนะ
อ่ะก็แขวนดิผ้าก็โยน โยนไปเรื่อย
สวยนะพี่ ผมชอบเล่นกองลองกองเก่ง
นี่วินเทจมาอีกแล้ว นี่ลูกค้าลูกค้าหางานวินเทจแบบนี้เยอะสั่งน้องคัดน้องไม่มี แม่น้องยกลูกไปเด้อคัดไม่มีนะ สวยนะเนี่ย คุณนายมาอีกแล้วจ้าสิบบาทค่ะคุณนายค่ะ นี่ทรงยาว
อืม แล้วปุ่มสวย
คุมได้ อ่ะสวยจะทิ้งว่ะ
ลืมเลย
เยอะมีเยอะจากพีดีเดี๋ยวไม่ต้องรีบแฝง
โอ้ยเสื้อขาวดูดิ เสื้อขาวแบบพักโบ๊ะ
ใครเอารีวิวบอกนะลูกค้าอยากดูงานไหนพิมพ์เลย
ไม่ฟัน สวย
นะเสื้อสาวอวบนะคะลูกค้า
ใช่
เอาจริงๆก็เหมือนพระคะเหมือนกัน ตอนแรกเข้าใจว่ามันน่าจะออกแบบเน้นใหญ่มากเนาะแต่ก็ อวบๆก็มีลูกค้าไซส์ประมาณสามแปดก็แอบเห็นอยู่นะ สวยจังเลยอ่ะส่วนตัวชอบเชิ้ต มีลูกค้าหาแต่เชิ้ตล้วน
โอ้มันดาราเลย
คือน้องใส่ไหล่อยู่แล้วอะน้องมีเสริมไหล่แล้วมีไหล่อะ ไม่ใส่โชว์แล้วกัน
ในงานปักงานหลักอู้
เออแล้วน้องการปักน่ารักลูกค้าเหมือนมันออกงาน
ยีน
เหมือนมันออกงานตามหาอยู่นะ เหมือนออกงานตามหาอยู่เหมือนกัน โอ้ยสีแหลมปะ สีมัน มันไม่ตรงกับสีจริง ของจริงสีเข้มกว่าในกล้องนะพี่นะ
สดกว่า
สดกว่าเนาะ ของจริงสีสด
ดูก่อนสดก่อนไม่สดดูดู
สดใสกว่าอันนี้ปักลินินเหรอ
สวยมาก ยิน
อืมลูกค้าสวยมาก ของจริงสีสวยนะลูกค้าสวยเหมือนเด
สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนิเดิม
ม เฮ้ยตัวนี้น่ารักลูกค้าตัวนี้น่ารัก
ครับผมดูดิ น่ารัก
น่ารักมากปักน่ารักมาก ดูไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้เป็นป้ายเขียวแคนาดานะคะลูกค้า
เที่ยวแคนาดาครับผมเหมือนเดิม
ล็อตที่แล้วห้าสิบลูกไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย
รอเป็นเดือนนะพี่เดือนนึงมั้ง
กี่ลูกวะ เกินห้าสิบป่ะไม่รู้
หกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบเนาะ
กว่า
ไม่เหลือเลย ว่าจะไม่ขายแล้วนะ ก็เอามาเพราะลูกค้าติดใจบอกว่าสวย บางคนชอบไซส์ประมาณนี้นะพี่นะ เพราะว่าแต่ละบริษัทมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าออกไซส์ก็ประมาณก็บางบริษัทก็ไซส์ย่อมๆหน่อย บางบริษัทก็เน้นใหญ่ๆหน่อยลูกค้าดูไซส์เอานะ แล้วแต่ชอบ ป้ายมีเยอะให้เลือกนะคะลูกค้า
เปลี่ยน ใส่ตัดอ้อยก่อน
ตัดเอาเหรอ
<laughs> ใส่ตัดอ้อยก่อนสวยอ่ะ นี่ตัดอ้อยก่อน อุ้ย
ลูกค้าเอาลูกรีวิวบอกได้เลยวันนี้ส่งทันค่ะ
ว้าวตัดอ้อย
เดรสชีฟองแฟชั่นมีรีวิวไหมคะ
มีค่ะพี่เดชี่ฟองมีวันนี้มีงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าซื้อสองลดอีกห้าร้อยบาท
สวยพี่สวย
แต่พี่ทักข้อความเลย ให้แอดมินคนสวยส่งรีวิวให้ชมแล้ววะ พี่ยังด่าอยู่เลย
เมื่อกี้ยังด่าเลย
เออชมแล้ววะ
เดี๋ยวมินก็เดทสาวอวบมูนก
เรามีความจริงใจมากร้านนี้
แล้วก็เดทสาวอวบเจพี่มาแล้วเลย
ลูกค้าอันนี้ลูกไม้สีดำ ลูกค้าแปะจุกอย่างเดียวนะแล้วใส่ตัวนี้
อะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ยพี่
ให้เจ้เลย ลูกค้าต้อง
โอ้นี่
เจ้
เอา
ใส่ยังไง
ไปนึงไปนึงเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
นี่ตัวนี้น่ารักอ่ะตัวนี้ใส่ได้สองด้านเนาะ
เจ๊ เจอแล้วไม่รู้ สับสน
อันนี้เป็นลินินลูกค้า งงแต่ว่าเหมือนเหมือนใส่ได้สองด้านเลยเนาะ ตัวนี้เป็นลินินข้างในนะคะ
เก่าเมื่อกี้ผมกลับแล้วกลับอีกอ่ะ
ข้างนอกเป็นลูกไม้
น่ะนั่นน่ะ
แต่ว่ากำลังงงว่าเออน่าจะใส่ได้สองด้าน ข้างในเป็นลินินนะคะแต่เขาเอาลินินไว้ข้างใน
อ๋อ อ๋อสวยพอนี้สวยสวยเลยอ่ะอนุนี่อันนั้นนอก
เออ ตามมูตามมี
อืมอนุนี่
แล้วป้ายนะลูกค้าสลับได้เห็นไหม ป้ายไว้ได้สองฝั่งใส่ได้สองด้านแหละตัวเนี้ย เป็นลินินค่ะ
อืม
สิบบาทพี่ ต้นทุนประมาณสิบบาทเท่านั้น
อุ้ยพี่สิบบาทเชิ้ตมันปักน่ารักมาก
เออ น่ารักมาก เอ้ยเห็นสองสามตัวอยู่นะทรงเนี้ย หลายสีอยู่นะ ยืดยืดอ่ะ
เนี่ยอืม สีไม่แขวนเนี่ย
สองสามตัวแล้วไม่รู้ทิ้งไปไหนแล้วไม่รู้ ทิ้งไปหมดแล้ว เอา โอ้สวยเยอะแยะเต็มไปหมดรีบเหรอ
ลืมไง
ลูกค้าสิบบาท เฉลี่ยต้นทุนประมาณสิบบาทนะกระสอบประมาณสองร้อยตัวรวมผ้าค่ะ
สบายสบาย
รวมผ้าชั่วโมงนี้ต้องเสื้อสาวอวบที่นี่เท่านั้น้นะขายดีมาก
โอ ยดูดิ คุณนายมาอีกแล้ว
ขายดีมากจริงๆเอาไปคู่กับสี่ห้าศูนย์แม่บ้านที่รีวิวเมื่อวานเนี่ย หกสิบโลสองร้อยตัวโอ้ยเลิศเมื่อวานลูกค้าได้แล้วบอกสวย ส่งเมื่อวานก็ได้เลยได้ของไวมาก เลิศลูกค้ามารับได้นะ ส่งผ้าตัดต้อยเป็นเพื่อนป่ะเฮ้ยทำไมอะสกอตสวยออกเนี่ยดูดิลูกค้าสวยไหม เออสิบบาทเอง สิบบาทจะสิบบาทเล้งเข้ามาจ้า คุ้มนะลูกค้าหลายคนไปขายแบบ ตัวละห้าสิบอย่างเงี้ยน้องว่าสวยนะ
กระโปรงพี่ มีคนอ่ะพอสองลูก นี่เอามาแล้วนะ
คัดไปแบบว่า คัดขึ้นห้างได้เลยเนาะ นี่ รวมผ้าเลยค่ะรวมผ้าเลย เออ
สวยเลยสวยสวย
เห็นไหมเลอะก็เห็น เราโชว์อยู่แล้วเราโชว์หมดทุกตัว
โอ้ยคนในอีกแล้วพี่ดู
ข้างในเรยอน หน้าร้อนบ้านเราอ่ะพี่เราใส่เสื้อผ้าอย่างนี้สบายๆไม่ต้องหนามากเนาะ ไหนหน้าไหนละ อันนี้คอโชก
หน้า
สวย
หน้ามาจะได้ขาวจั๊วขาวจั๊ว
มันต้องใส่หุ่นอ้าวไม่เราไม่ไม่เลือกใส่หุ่นกันเลยเหรอ
อืม
ลืมอ่ะเนี่ย
ลืมมาดิ
เอาหุ่นมา
ดูดิสวยมากพร้อม
โอ้น่ารัก
สก๊อตสวย
เอาพี่ก็เอานี่เอา
ดูดิ
สวยเมื่อกี้ก็สวยเนี่ยแสดงว่าสวยวาง สบายสบายเนาะ สิบบาทเท่านั้น เฉลี่ยต่อตัวสิบบาทเท่านั้น
ไม่มีใครเอาเลยเหรองอนเลยนะ
งอนดีกว่า
ไม่แล้วในตัวนี้ไม่เลย สวยคนนาย
เดี๋ยวเปิดต่อนะลูกค้านะ
ไม่เปิดแล้วงอน
งอนเหรอ งอนก็ได้
งอนจะครับพี่ นี่สวย
นี่เฮ้ยน่ารักน้องวัว
เลอะหรือว่าสีพี่
มันเป็นสไตล์เขา เจ้า มันเป็นสไตล์เขา
ให้ร้อนลูกค้าทอดก่อนไม่ไหว
ลูกค้าบอกกางเกงสวยมาก
ทอดให้เลยมา
โอเค เดี๋ยว รีวิวเสื้อแม่ กางเกงที่เอาไปใช่ไหม
คุณอุตสา
สิบบาทที่เสื้อสาวอวบนะแม่นะ
ใช้ได้สามลูก
เหมือนจะพื้นนะแต่เป็นปั๊มปั๊มลายปั๊มลาย
ใช้ได้
ใช่ใช่ลูกค้าบอกใช่
กางเกงโอเค โอ้
เกกูดเกกูด
สิ่งที่เอาไปสวยเห็นไหม เฮ้ยลูกค้า
นี่ สวยนะ
เขียวแคนาดานะตอนนี้เรามีงานพันเก้าเก้าสิบสามป้ายเนาะ
ใช่
มีมะพร้าวมีโลตัสนะคะที่รีวิวสองวันก่อนแล้วก็มี
โลตัส แล้วก็แคนาดาเขียว
ตัวนี้นะเขียวแคนาดาเข้ามาแล้วตัวนี้ลูกค้าขายดีมากหนูไม่พอขายเลยอะหกสิบเจ็ดสิบลูกอะตอนแรกว่าจะไม่ขายแล้วเพราะว่าจริงๆตัวนี้ต้องเป็นราคาสองพันห้าร้อยด้วยซ้ำ ตัวนี้เขามาแพงกว่า
ไม่แต่ไม่เป็นไรให้ไป
แต่ขายราคาเดียวกัน
ให้ลูกค้าเขามีทุน
เพราะว่าพวกเราจะจำไม่ได้ เราก็เลยต้องจำราคาขายราคาเดียวกันก่อนเพราะว่างงค่ะงงเลย ชั่วโมงนี้เยอะ ป้ายเยอะซะงงไปหมดเลย ลูกค้าชอบไม่เหมือนกันนะบางทีแบบพี่ชอบป้ายนะพี่ชอบป้ายเนี้ย ก็จัดให้หามาให้ทุกป้ายที่พี่ๆชอบ เออดูแขนเดี๋ยวเว้าคงเว้าแขนนี่แขนยาวเด้อแม่ แต่เว้าไหล่เซ็กซี่ นี่นี่ฉลุสายมินิมอลจ้ะสายมินิมอลต้องจัด กลแบรนด์นะไม่ต้องห่วงนะคะน้องไม่ขานแบรนด์เพราะว่าให้ดูทรงไปก่อนเนาะ วันนั้นเราเปิดลูกเดียวเองใช่ปะ
นะ
เขียวแคนาดาแล้วเราขายหมดเลยเนาะ เราไม่ได้รีวิวซ้ำเพราะมันติดปีใหม่แล้วเออแล้วขายหมดเลยเปิดลูกเดียวอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องแบบดันเดินอะไรเลย
ใช่ไม่ได้เลย แถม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 
งานนางสวยเชื่อหนู เพิ่งมาเลยเนี้ยใหม่ๆสดสดใช่
สดสดร้อนร้อนๆเพิ่งมาเช้าอ่ะลงเสร็จ โอ้โห สวยมาก
ลงเสร็จแอดมินโพสก็เอาเลยจ้ะเปิดเลยจ้ะ
จัดไป
ลูกค้าเด้อ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะนี่ น้องเปิดพอดีเขียว เขียวพี่มา นี่กำลังบ่นหาอยู่เนี่ยเขียวแคนาดาเนี่ยของพี่อ่ะ นู่นไงเพิ่งลงเมื่อกี้นี้
สวยทุกสวย
เหมือนเดิม โหเลยเห็นไหม ใช่ เอาไหมแม่เบิ่งก่อนเด้อน้องไลฟ์อยู่ไปเลือกก่อนเดี๋ยวน้องไลฟ์เสร็จแล้วก็ถ้าไม่มีใครเอาเอาก็ได้เลยนะ
อันนี้ของกระสอบกระสอบนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงเปิดอยู่ไลฟ์อยู่เนี่ย
สวยนะ
เบิ่งก่อนไปเลือกลูกก่อนก็ได้ไอ้ตัวเล็กพาลูกค้าไปเลือกหน่อย ลูกค้าชอบป้ายนี้ ตัวแม่มาเองสองหน้าได้ไหมเนี่ย เอฟ ซี ป้ายนี้เขามา จริง แม่อยากอวดหน้าจัง ออกได้ปะออกสื่อได้ปะ
ตามตามก่อนตามก่อน
ไม่ได้หรอก แกให้ถ่ายได้หรอ เอฟ ซี มา เอฟ ซี ป้ายนี้พี่ สวยนะโอ้
จ้า
โอ้โหแบรนด์ยังไม่ต้องไปดูของสวย แบรนด์ช่างมันไปก่อนของสวยอะไรก็สวยจ้า สวยจ้าสวยไปหมดเลยจ้าเด้ง
ดู
รวมผ้าแล้วลูกค้า cotton ลินินอะไรเลยอนมีหมด นี่น้องใส่อ่ะไอ้แขนน้องมันมีไอ้นี่นะน้องวันนี้น้องใส่เสื้อดันดันไหลเพราะฉะนั้นอ่ะ แม่แม่อาจจะดูแล้วมันมีไอ้นี่นิดนึง น้องใส่เสื้อดันไหล
ผ้าแก้ว
เดี๋ยวไปถอดเสื้อข้างในออกเลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ได้เหรอ ไม่ได้เหรอแม่น้องน่ารักมินิมอลก็มาเห็นแล้ว
สวยมาก
เฮ้ยพี่เขา เอฟ ซี คือส่องกล้องได้ไหมวะ จริงหนูอะของจริงนะ
ไม่ลงอะก็ยิ่งลงเลยอะ
รีวิวจริง
<laughs> โอ้ย
ไม่มีแต่งหน้ามารีวิวจริงเด้อ
เฮียชัดๆเฮีย
เฮ้ย
เสีย
ซิลมันสวยนะเล่นไฟกลางคืนอะเล่นไฟสวย
โหมันเสียเลยใส่ปะ
ทำไมอะ ลูกค้าลินิน
รับรีวิวค่ะคุณก๊อฟจังค่ะ
ได้เลยค่ะแม่ไปแล้ว ไม่ไม่เอาไม่เอามีพี่เขามาเอารอแล้วไปเลือกลูกอยู่
เอฟซีเขารออยู่นะ
เอฟ ซี รออยู่ อะไร
ใช่ใช่
ใช่ cotton สี่พันห้า ใครอ่ะ อ๋อชุดนอนเซ็กซี่หรือเปล่าโอเขียนเหรอ
เท่าไหร่คะ
这是啥问题啊？
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อะไร
这是啥问题啊？
ยู เจ อาร์ พันพันพันเก้าเก้า
พันเก้าเก้าสิบ
看高高飞。
อืม
แม่ เอฟ ซี รอแล้วแม่ได้ไป
จัด
ไหนพี่โต้งโอเขียน
เปลี่ยน
มามา มากลางตรงนี้เนาะ
นี่ต้องอย่างนี้ ใส่หมดแล้วลูกค้า ใส่ทุกตัวเลย ชอบทุกตัว เชิญลูกตัว
เดทยีนเดทยีนธรรมดาเรามีหนึ่งลูกใช่ป่ะแล้วก็มีเรามี heavy ใช่ป่ะเฮ้ยโสภาสวยอ่ะ ปากเลิศ
เออ อะไรนะพี่
สวย
ไม่พี่พูดอะไรนะ
ไอเดทยีนธรรมดา ที่ไม่ใช่ heavy อ่ะมีกี่ลูก
ไม่มี มีเฮฟวี่อย่างเดียว
มีเดทยีนธรรมดาด้วยลูกนึงไม่เหรอพี่เห็นเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวไลฟ์ก่อน อืม โสภาเขียนไว้ในนี้ป่ะไม่เขียนป่ะ
ไม่มี มีแต่เฮฟวี่เด
heavy อย่างเดียวเหรอ
เฮฟวี่อย่างเดียว
ลูกค้าน่ารักมาก
ไม่เป็นตรง
เอาเอายกลูกไปแล้ว
อยากดูเสื้อขาวแฟชั่นค่ะ
ข่าวใช่ไหมแม่วันนี้โดนลูกค้า เอฟไปหมดแล้วมั้งเดี๋ยวหาแมทมินเหลือหรือเปล่า
โอ้พี่อันนี้สวยมาก
มีปัก ใหญ่พี่
โอ้โหสวย
ใช่ถ้าถ้าอินซีจะย่อมลงมาหน่อย เจ อาร์ จะใหญ่กว่า ถ้าไม่ชอบใหญ่มากต้องอินซี โอ้นั่นน่ะใหญ่เลยแม่ ถ้าแผ่นยาวพันพันสี่เก้าสิบเด้อ
คุณก๊อฟ
อ่าเจ อาร์ แผ่นสั้นจ้ะ
คุณก๊อฟจังบอกทักแชทไปแล้วนะคะ
จัดไปลูกค้าไม่ผิดหวัง
เอาไปเลย ส่งวันนี้ ห่อไม่ทันด้วยบอกตรง แต่ต้องอวดก่อนเพราะแม่แม่รอ โอ้ยหลังดอก
อยากโชว์อยากโชว์
นี่คืออะไรคือใส่ไม่ทันหรอเต็มราวใช่ไหม
โอ้ อยากโชว์ ไม่ทันไม่มีราวไฟแล้วไป
เอากี่ลูกพี่
เอาไปเลือก
เอา เจ อาร์ ไปด้วยเหรอ
สวยพี่สวยดูสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
นี่นะนะอโนเนะอโนเนะ
แขวนไม่ถูกเลย ใครเอาบอกนะลูกค้า
เลนิน เดี๋ยวเลนินนี่ก็เยอะอยู่
มีเสื้อผ้าเด็กไหมคะ
มีจ้ะเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กก็มีพี่งานรวมซื้อสองลดอีกห้าร้อยสี่พันบาทจ้ะ ดูเสื้อสาวอวบไปก่อน น้องมีหลายงานบางบางงานน้องอาจจะไม่ได้ทำรีวิวหรือทำรีวิวไม่ทันพี่สอบถามได้นะ เพราะว่างานมันเยอะมากบางทีเราโพสต์กันแบบ เวลามันเลื่อนลงไปเรื่อยๆอ่ะลูกค้าจะไม่เห็นเนาะบางทีเราก็จะจำกัดในการโพสต์หน่อย แต่ว่าถามได้ค่ะ ถามได้ตลอดแบบเซเว่น
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่จริงๆแล้วตอบแค่สี่ชั่วโมง
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นดิเขาก็รู้หมดนี่ลูกค้ามันสวยพี่เปิดกี่ลูกแล้วอันเนี้ย พี่เปิดกี่ลูกแล้วเขียวแคนาดา
นี่ค่ะ
เออ อันนี้พี่เปิดถึงยี่สิบไหม
ประมาณสิบกว่า
พี่เปิดถึงยี่สิบไหมสิบกว่าเนาะ พี่คนเดียวอ่ะ น่าจะสิบกว่าเหมือนกันนะป้ายเนี้ยใช่ไหม เนี่ยเพิ่งมาใหม่ ก็นี่แหละเหมือนเดิม ใช่ เหมือนเดิมเลย
ที่รีวิวใช่สาวอวบไหมคะ
สาวอวบค่ะแม่ แหมอยากจะแพนกล้องให้เห็น เอฟ ซี ข้างหลัง
อืม
ไปเอามาอีกลูกนึงเพิ่งลงใหม่แม่แล้วจะได้ไม่แบบเปลืองค่ารถปะเขียวแคนาดาอีกลูกนึง
จัดไป เป็นลูกค้าร้อนมากลูกค้าผมนี่ไม่ได้ร้อนสวยพี่สวยอืมสวยสวยมีอะไรใส่ยังไงอ่ะอ๋อเซ็กซี่โอเค แล้วแล้วนะจ๊ะ ไปดูในเราเอาเอาไปไป ไปมา ถือกล้องนี่ นี่แหละว่า แคนาดาเขียวครับผม สวยสวย โอเคครับขอบคุณครับ ไม่ทักเลยค่ะ อ๋อไม่ทัก